สวัสดีค่ะทุกคน วันนี้ก็ยังอยู่ที่ สวนของเรานะคะ วันนี้จะพามาชม เราไม่ได้ปลูกแค่ ต้นไม้ที่กินได้นะคะ เราปลูกดอกไม้ด้วยจ้า มีดอกดาวกระจายสีเหลืองสวยงามจ้า แล้วเดี๋ยวจะพาไปดูดอกงอนไก่สองต้นสวยมากเลยนะคะ มาดูกันจ้า งอนไก่ของเราสวยไหมคะ มีแต่ดอกใหญ่ๆสวยๆทั้งนั้นเลยค่ะ อันนี้ต้นเล็กนะคะ ดูค่ะ อันนี้ต้นเล็ก เดี๋ยวจะพาไปดูต้นใหญ่ ก่อนไปดูต้นใหญ่มาดู ต้นมะม่วงค่ะ ปลูกตอนฝนที่แล้ว ต้นสูงจนจะท่วมแล้ว ต้นใหญ่มาก อันนี้เราเพิ่งปลูกนะคะเนี่ย จะสูงกว่าคนแหละ สวยมากเลยค่ะ อันนี้งอนไก่ต้นใหญ่ค่ะทุกคน ต้นใหญ่มาก ดูค่ะ ว้าว ดูซูมดูใกล้ๆ ว้าว ดูความสวยงาม สีสดใสมากเลยค่ะ ตอนนี้ยังเช้าอยู่นะคะ ต้นใหญ่มาก สวยงามค่ะ เดี๋ยวจะพาไปดูข้าวในท้องทุ่งนะคะ ก่อนไปถึงข้าว เรามาแวะดูผักหวานจ้า ตอนนี้กำลังขึ้นสวยงาม แต่ว่าย้อนแสงนิดนึงเนาะ ต้องไปดูอีกฝั่งหนึ่งถึงจะดู ฝั่งนู้นก็มีจ้า นี่จ้าใบผักหวานเขียวสวยงาม โตไวๆนะลูกนะ พามาดูข้าวจ้า ข้าวเรามีมารยาทมากเลยนะคะทุกคน มียังไงเหรอ ก็ ลงไปนอนราบกับพื้นมันแล้วจ้า หลังจากที่ฝนตกมาล่าสุดแล้วก็โดนลมไป เต็มที่จ้า แต่ข้าวก็รวงสวยอยู่นะคะ ซูมให้ดูใกล้ๆค่ะ เต็มๆสวยๆ ปีนี้ก็น่าจะได้ พอสมควร ตรงนี้ เรารอรถเกี่ยวค่ะ ฝั่งนี้ด้วย รอรถมาเกี่ยว หลังจากที่เมื่อวานเราใช้คนเกี่ยวไป เพราะว่า ตรงนั้นน่ะก้อนหินเยอะ ส่วนฝั่งทางนี้เรารอรถอีกวันสองวันจะมาค่ะ เนี่ยก็ เป็นกำลังใจให้ทุกคนนะคะ สู้ๆไปด้วยกันค่ะ พาชมท้องทุ่งสีสวยงาม แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ